สวัสดีค่ะ เรามาดูวิธีการทำนมคืนรูปกันค่ะ เราจะเตรียมนมผงขาดมันเนย เนยจืด น้ำเปล่า ละลายนมผงขาดมันเนยในน้ำ ใส่เนยลงไปคนให้เนยละลายค่ะ จากนั้นเทเนยละลายลงในเครื่องผสม เราจะปั่นด้วยความเร็วสูงค่ะ เราจะใช้เวลาปั่น ห้า นาทีนะคะ จากนั้นนำไปพาสเจอร์ไรส์ค่ะ ที่อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า หกสิบสาม องศา บรรจุลงในขวดขณะร้อนค่ะ ที่อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า หกสิบสาม องศา แล้วปิดฝาค่ะ เราจะคว่ำขวดทิ้งไว้ หนึ่ง นาที และทำให้เย็นลงทันทีค่ะ ที่อุณหภูมิ สี่ องศา และนี่คือน้ำนมคืนรูปของเราค่ะ